หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะมาหาเล่นอยู่แถวทะเล บรรยากาศ สวยๆ งามๆ มาฝาก
เอาน้ำติด
ทะเลสวยๆ โอ้ย น้ำกระทบ กระทบฝั่งนะ ดนดนได้มีโอกาสมา โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย ให้เบิ่งบรรยากาศสวยๆ นำกันจ้า